ศาลาสิบสาม อยากลองดี เรื่องนี้ เกิดขึ้นจริงกับชีวิตผม และผมจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้เลย อยากฝากไว้ให้เป็นอุทาหรณ์ ของคนที่ลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น ผมชื่อยงนะครับ บ้านเกิดผมอยู่สุรินทร์ เรื่องมันเกิดตอนที่ผม อายุได้สิบแปดปี ผมมีเพื่อนสองคนครับ ชื่อเต้กับมอด ธรรมดาตามประสาวัยรุ่น ที่คึกคะนองและชอบทำอะไรห้ามๆโดยนิสัยนี้ มันเลยทำให้ผมต้องเจอเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ช่วงนั้นปิดเทอมช่วงเดือนตุลา แถวบ้านผมจะมีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ก็มีไก่ เหล้า และขนมตามที่เคยเซ่นไหว้ตามประเพณี คนเฒ่าคนแก่ก็จุดธูปบอกกล่าวตามประเพณี แต่ลืมบอกไปนะครับ คนที่หมู่บ้านเขา ต้องไปไหว้ศาลที่ชาวบ้านเขานับถือ ที่อยู่ทางสามแพร่งกลางหมู่บ้าน แล้วเรื่องมันก็ได้เกิดจากไอ้เต้ เพื่อนปากพาซวยของผม หลังจากที่ชาวบ้าน ทำพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษเสร็จ ด้วยความที่ไอ้เต้มันเมา เมากำลังได้ที่ เลยหาเรื่องครับ ตอนที่เรานั่งกินด้วยกัน จากความเมาและคึกคะนองของมัน มันเลยถามกับไอ้มอดว่า ให้พวกมึง ไปดูศาลตรงทางสามแพร่งกับกูไหม ตอนนั้นทั้งผมและไอ้มอด แทบจะประเคนมือและเท้า พร้อมด้วยคำด่าส่งให้มัน แต่ด้วยความอยากรู้เหมือนกัน ก็เลยเอออตามไป เวลานั้นประมาณห้าทุ่มครับ ระยะทางจากบ้านผมไปศาลทางสามแพร่งแค่หนึ่งกิโล พอพวกเราเดินไปถึงศาล เหมือนหมาแถวนั้นมันจะรู้งาน มันพากันเห่าหอนอย่างไม่มีสาเหตุ ผมก็พยายามข่มใจ ทำเหมือนว่าทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ แต่แล้วไอ้เต้ ไอ้ปากพาซวย มันก็ไปพูดที่หน้าศาล ที่มีไฟนีออนหลอดเก่าๆแสงริบหรี่ริบหรี่ว่า นี่ปู่มีจริงหรือเปล่า ออกมาให้เห็นหน่อย ตอนนั้นความรู้สึกผมกับมอสคือ อยากจะถวายบาทาให้เต้มาก และตอนนี้แหละ เรื่องที่ผมจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิตก็คือ อยู่ดีๆ รู้สึกเหมือนมีมือมาตบ ตบตรงขมับสองข้างจนรู้สึกมึน และก็ฟุบลงไป ตอนนั้นเสียงหมาหอนก็ยังหอนอยู่ ผมสะบัดหัวสองสามที ก่อนเงยหน้าขึ้นมา สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ชายแก่ตัวเตี้ยๆผอมๆผมขาวหยักศกทั้งหัว ยืนอ้าปาก ในตามีแต่สีขาว คุณพระช่วย จากนั้น ชายแก่คนนั้น ก็ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง และปิดที่ตาทั้งสองข้าง แล้วก็มีเลือดแดงๆค่อยๆไหลออกมาจากดวงตานั้น ผมได้แต่ตาเบิกโพลง หัวใจแทบหยุดเต้น แขนขาชาไปหมด พยายามจะขยับตัวหนี แต่ว่ามันขยับไม่ได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างสะกดให้ผม ต้องยืนดูภาพอันน่าสยดสยองนั้น ไอ้หมอที่ไม่ได้เป็นอะไรเลย เห็นผมตัวแข็งทื่อ ก็พยายามมาดึงแขนผมแล้วก็วิ่ง แต่ก็เชื่อไหมครับ ตอนนั้นไอ้มอสเป็นว่า มันดึงแขนผมจะวิ่ง แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างมาตรึงไว้ ดึงเท่าไหร่เท่าไหร่ ผมก็ยินตัวแข็งทื่ออยู่ที่เดิม และมันก็ทรมานจิตใจอย่างมาก ที่ผมต้องมาทนดูชายแก่คนนั้น ยืนอาปากมือปิดตาทั้งสองข้าง แล้วมีเลือดสีแดงไหลออกมาตลอดเวลา คิดแต่ในใจว่า เขาคงไม่ให้อภัยเราแน่ เราคงต้องตายแน่แล้ว แต่แล้วมีเสียงหนึ่ง พูดว่าขวัญเอ้ยขวัญมา แล้วบวกกับเสียงท่องคาถาภาษาบาลี ที่ผมฟังไม่ค่อยออก ชายแก่คนนั้นเลยหายไป ผมรู้สึกตาพร่ามัว เหมือนคนครึ่งหลับครึ่งตื่น แต่ก็พอมองเห็นร่างที่เดินเข้ามาใกล้ๆผม คุณคนนั้น ก็คือคุณยายของผมเอง แกเดินเข้ามาพยุงผม และก็ไม่ได้ดุด่าอะไรผมสักคำ เหมือนแกจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น อ๋อ คงสงสัยเกี่ยวกับไอ้เต้สินะครับ ตั้งแต่ที่ได้ยินคนเขาเล่า คือมันเก็บข้าวเก็บของไปอยู่บ้านญาติแถวภาคกลาง ส่วนไอ้มอด ก็กลายเป็นคนถือศีล จากที่แต่ก่อน ไม่เคยเข้าวัดเข้าวา นานๆทีเราสามคนได้มาพบเจอกัน พูดคุยกันเรื่องสมัยเด็กๆสนุกสนาน แต่มีเรื่องหนึ่ง ที่เราทั้งสามก็ต่างไม่อยากพูดถึง และคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องสนุกแน่นอน ก็คงเป็นเรื่องนี้แหละครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกด Subscribe ให้กับเรา และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนในคลิปต่อไป